Happy birthday to you.
All right, okay. Um, it's been a challenging few years, for sure, but I'm happy. That is because of each and every one of you. I'm the luckiest man alive.
ที่นั่งที่ชมกันเลยนะครับได้ เราแดนเราดิ้นจนฝนหยุดเลยนะ
Wade Wilson?
Who's asking? Whoa, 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 whoa. Is that supposed to be scary? Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney.
Mister Wilson, you appear to have soiled yourself while unconscious.
I wasn't unconscious. Who are you?
ก็ฝากผลงานกันด้วยนะครับ
Why am I here?
มีการมีงานต้องการภาพยนตร์มาสมโภชงาน ไม่จะเป็นงานบุญงานบ้านงานวัดงานประจำปี
Wait. This is your chance
ไอเอสภาพยนตร์สุรินทร์
to be a hero among heroes.
ติดต่อได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หรือจะทักทายไปทาง Facebook ทางเพจก็ได้นะ ครับ
To change forever.
จะดูคลิปวิดีโอได้ที่ช่อง YouTube ไอ เอส ภาพยนตร์ครับ
Am Marvel Jesus. Ah! God, please! Oh my fuck!
God, I love this part. Wait!
Don't just stand there, you ape. Give me a hand up. No, I'm actually okay. Thank you very much.
ไอ้ห่านั่นน่ะแม่งแดกแมสสามวันติดแล้วอะพี่
โกงถ้ามึงคิดจะโกง มึงไปเล่นกับยมพบาล
วันนี้กูจะประกาศยกตำแหน่งรองหัวหน้าแก๊งอินทรี แล้วผู้ที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้ก็คือ
มองอะไรหนู
มองตูด
ว่าแล้วทำไมมันเย็นจังวะ
กูคือแก๊งอินซีมาเก็บเงินค่าคุ้มครองมึง
จ่ายมา
มีแก๊งนกกระจอกมาเก็บตัดหน้าไปซะก่อน
ดึงขนถลกหนังยำมันให้เละ หมดเลยไม่เหลืออะไรเลยวะ
ต้องไม่มีพวกชั่วช้าสามานอย่างแก๊งอินซีและแก๊งจงอางเก็บกวาดเข้าเตาเผาให้สิ้นซากนะผู้กอง
กูอยากให้มึงเก็บกวาดมึงให้สะอาด ร้อยตำรวจเอกทัพทิมทวย
กระดองทมทม
เรียกแค่ผู้กองพอไม่ต้องเรียกชื่อเต็ม
ถ้าอยากได้ก็จ่ายมา บาทเดียว งั้นก็ได้แค่เนี้ยนะ
ขอบคุณนะที่ช่วยฉันมันไม่เป็นห่วงตัวเองบ้างเหรอทำแบบนี้มันไม่คุ้มกันเลยนะ
คุ้มสิ
เมืองนี้เป็นของกูร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโว้ย
ป่าชาด่าแม่งเลย
ผู้กองทัพทิมถวยกูจะตอบสนองพวกมึงอย่างสาสม
พวกแม่งมีเป็นฝูง
ภาพยนตร์เรื่องแรกดูหนังฝรั่งกันนะครับภาพยนตร์ใหม่ๆเลยนะ เดี๋ยวเรื่องที่สองดูหนังไทยสัปเหร่อ
มึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์
แล้วก็ภาพยนตร์แถมอีกนะครับดูกันโต้รุ่งครับวันนี้ฮะ
เก่งชิบหายเลยเฮีย
ถ้าไม่อยากตายอ่ะจ่ายค่าคุ้มครองมา
ตัวสูงใหญ่แบบนี้
ล้มทีดังตู้ม
พูดดีๆไม่ไม่ฟังมันก็ต้องแดกไอ้นี่
ข้าวรพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานบพระภูมิบาลบุญญาดิเรกบรมจากกริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราพระพระบริบาล ผล พระ คนทรักษา ปวงประชาเป็นสุข สาร ขอ บันดาล ประสงค์ใด จงสฤษดิ์ ดัง หวัง ฤทัย ดุจเจอ ชัย
โดยคุณภาพและผลงานครับ หนังกลางแปลงยุคใหม่ ไอ เอส ภาพยนตร์สุรินทร์ กราบขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพนะครับ ขอทุกท่านมีความสุข กับการชมวันนี้ครับ